สอดเข้าเหงือกแล้วหมากเบ็ดมันก็สิโผล่แบบนี้ นี่แหละ ดึงปลดออก อืม หลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้โหดีดี อ่าปลาคอหน่อยๆพอดีตัวงามๆ ใส่ไว้ในของ ได้ปลาใหญ่แล้วปลานี้ ของใหญ่แล้ว ต้องหักใหญ่แล้ว สวัสดีครับผม พบพ้อกันตอนแลงๆครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับมื้อนี้ ออกมา หาใส่เบ็ดครับ นี่ครับ เบ็ดมีอยู่เศร้าหลังครับพี่น้อง เหยื่อเฮาก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนี่ละ เลาะใส่น้ำทุ่งนา บรรยากาศยามแลงก็ครึมๆครับ ทรงคือฝนสิตกนี่ละ มื้อนี้มาลุ้น เบ็ดเศร้าหลังน้ำกันครับ มาใส่ หลังแรกเขาสิใส่มาเลยเนาะ ดูที่หลังแรกเขาใส่ ใส่เบ็ดบ่หลายหลังดอกครับ พอได้ ป่น ได้แกงนี่ละ หาอยากหากินเฮา น้ำทุ่ง พอได้ป่นได้แจ่วสิบ่ได้นะบ่บ่หมานบ่มื้อนี้ นี่เสียบเหยื่อ เหยื่อไส้เดือน เสียบจักครึ่ง เหยื่อ ใส่ครึ่งตัว ไม้ข้างหน้า ลงหลังแรก หลังแรก หลังแรกแหกหมานครับ ลงไม้นี้ อืม ดึงหญ้าออกก่อนเห็นมันเป็นแปลนจังหน่อย เพื่อปลามันเห็นมันอยาก มองนี้เป็น ไม้น้ำไหล เสียบลงเอา เบิ่งเหยื่อก่อนมันของหญ้าบ่ อ่าเหยื่อดีอยู่บ่ของดอก หาครับ มาหลังต่อไปครับ หลังต่อไป หลังสองหลังสอง ใกล้ใกล้กันนี่ละ สิละนี่ อุ้ยเฮ้ เสียบ เสียบใส่ปากก่อน สิใส่เครื่องโตครับ ประหยัดเหงื่อ เพราะว่าปลาหน่อยหลาย ปลาซิวหน่อยปลาเค็งหน่อยหลายมันสิ ดึงหล่อนเปลืองเหงื่อก็เลยใส่เครื่องโต อืม อ่า อ่ามันมันมัน หลังต่อไป ต้นหญ้าก็หลาย ไปต่อไป ปักเดียว แข็งแข็ง หม่องนี้เป็นน้ำไหลครับ ไม้หม่องนี้ต้องมีปลาแท้เพราะว่าปลามันสิมาอยู่หม่องน้ำไหล นะ สิมาเล่นน้ำไหลครับพี่น้อง เด็ดแท้หม่องนี้ มา มีรุ่นมีรุ่น ใส่ไปใส่มาก็สิค่ำล่ะ ใส่ไป สิบกุกสิบหลังแล้วครับยังประมาณสิบหลัง ไปต่อไปก็สิมาใส่น้องสาครับ ใส่ให้หน้าสิบหลังใส่ยีน้องอีกสิบหลัง ต้องฟาวใส่ให้มันแล้วไวๆครับ เพราะว่ามันก็ใกล้สิมืดแล้ว หน้าไฟก็บ่ได้เอามานำใส่แล้วต้องกลับเอาหน้าไฟพร้อมนี่ ยามแลงก็เงียบดีทุ่งไร่ทุ่งนา อืม หกปลาผือ เดี๋ยวบ่หลายหลังดอก โอ้ยจะสั่ง อืม เอานี่ละ เอาของ ท่านไหนอยู่ของซ้ำ เหลือหลังสุดท้ายพอดี เกือบค่ำครับ โอ้โหนี่นี่นี่ หลังสุดท้ายใส่ให้หน้า เห็นอันว่าใส่เบิดแล้วครับเบ็ด ใส่เบิดทุกหลังแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเรา ถามมาลุ้น ตอนค่ำครับตอนมายาม แต่ว่าตอนนี้สิลบมือเอาหนาไฟก่อนครับผม ตอนค่ำเราจังมา ลุ้นยามนำกันนะครับ นะครับ ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ มามาครับมาลุ้นนำกัน ว่าไอ้สิหมานหรือบ่หมาน หลังแรกเฮาอีกบ่เนาะ มา มาลุ้นหลังแรกนะครับ เริ่มยามที่หลังแรก เบ็ด มีการดึงอยู่ เบ็ดดึงบ่ถืออยู่บ่เนาะ อู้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 เดี๋ยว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  ของของของเนี้ย ของเนี้ยของเนี้ย โอ้โอ้เดี๋ยวนะ โอ้ยถือแล้วถือถือ ถืออยู่ครับ เป็นปลาคอ หลังแรกก็ถืออยู่ กินเลิกพร้อม ปลดได้ไหนเนาะกินเลิก กินเลิกครับ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ กินเลิกนี่เราต้องสอดสอดเข้าเหงือก วิธีการปลดปลาคอปลดปลาที่กินเลิกๆสอดเข้าเหงือกนี่นะ ปึ๊บ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเด้อ เกาะเหงือกเนาะ อืม ปลดยากแท้ เสร็จแล้ว มันเห็นหมากเบ็ดอยู่ สอดเข้าเหงือกแล้วหมากเบ็ดมันก็สิโผล่แบบนี้ นี่แหละ ดึงปลดออก อืม หลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้โหดีดี อ่าปลาคอหน่อยๆพอดีตัวงามๆ ใส่ไว้ในของ อ่า ดามเนื้อไว้แล้ว หลังแรก ก็ได้อยู่แต้มหนึ่ง อืม เสียงยังไง นะ มัน รุ่นหลังต่อไป หลังนี้ก็มีดึงคือกัน โอ้มีดึงอยู่มีดึงอยู่ แต่ว่าจะอยู่หรือบ่อยู่ โอ้ย ซิดมันกองดองกัน เสร็จแล้ว ตายเลย โอ้ ทั้งสองปลารุ่นเดียวกัน โอ้ ถือกัด น่าจะเป็นกระปูครับ กระปูกิน เครื่องในมันกินตับมันเลย ตายตัวนี้ อืมปวด ตาย เอาไว้ เอาใส่ตู้เย็นไว้ปิ้งมื้อเช้า นั่นมายามหลายพี่น้อง กินข้าวแลงแล้วจั่งมายามเดี๋ยวนี้ ตายพี่กระปูเอาไปกินก่อน เอา เอาหลังนี้ หลังนี้โอ้หลังนี้ เหยื่อยัง เหยื่อเหลือคือเก่า เป็น ลูกปลาสลิดบ่อน เห็นไหมครับลูกปลาสลิดลูกเป่า ปลาน้อย มามาเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังสิบ่วะโอ้โห ได้ตัวอีกแล้ว นี่ครับนี่ มันมัน นี่จะปลาคอหน่อยละครับอยู่น้ำไหนา ตัวตัวใหญ่มัน จักไปอยู่ไสละ <laughs> เอาลูกมันซะก่อน จังไปลุ้นหลังลุ้นแม่มัน ตัวแล้ว ได้ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกน้อย กดซะก่อน นี่นี่ ปลาดุกน้อย หลังดึงหลังดึง ดึงดึงดึง โอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้ ปลาดุกปลาดุกโอ้ ได้ปลาไงแล้วปลาไง ของไงแล้ว ต้องหักเมียงมัน โอ้โห จับหนักจับหนัก ดินแห้งเลย ปลาดุกไงครับ ต้องหักยังมันปลาดุกไง ยังแข็ง เงียงกับแข็ง อืม อืม หักเงียงหนักนะ มันแข็งเนาะ มือ อืมกดได้แล้ว ใส่ของผมเนาะ เจอของไงมันมันแล้วมันไปไงแล้ว ปึ๊บ ปั๊บ อ่า มาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับ อ่า หลัง หลังสุดท้ายผิดแล้วเนาะ หล่อน หลังสุดท้ายก็หล่อน หามเนื้อไว้ ยามเบิดแล้วนะครับ มาเบิ่งปลาบัดนี้ พอได้อยากจะกินอยู่ครับพี่น้อง ฮะ นี่ได้ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง ลองเป็นปลาคอ ปลาคอหน่อยกับปลาดุกหน่อย ครับพอได้อยากได้กินอยู่เนาะ หาอยู่หากิน ไทบ้านอีสานหากินครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับถึงพอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับผม